ลาก่อนเด้อ บ้านนอกบ้านนา โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยเจอกัน เก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อันนี้ต้นมะนาว โอ้ บักนาวก็ใหญ่แล้วเด้ บักนาวนี่ก็ได้ แต่บ่เอากลับดอก ขี้คร้าน <coughs> มะนาว ใบมะกรูด มีหมด มีหมด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้คอกงัว <coughs> คอกงัว อันนี้คือเล้าใส่ข้าวเด้อ เล้ายุ้งฉางข้าว สวนหย่อม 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 มีผักโน่นผักนี่ เอ้ย เลาะสวนบ้านนาเล็กๆ น้อยๆ ริมขอบสระ ต้นบักหุ่ง <coughs> เห็นไหมหนองสระ โอ้ย หนองสระบ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ พู้นน่ะ หนองสระ หนองสระ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมากินปลา อันนี้ <coughs> ก็สิออกไปทางท่งไฮ่ท่งนา เห็นบ่ อ่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแบบอีสานบ้านนา สมัยน้อยๆ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเขาเจ้าแล่นว่าว วิ่งว่าว โน่น เห็นไหม ปึ๊บ ว่าวจุฬา พุ้น เสียงดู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 อยู่ ของแท้ ของแท้ อันนี้เดินกลับบ้าน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไก่บัดนี้ โอ้ย ไก่จะมันเลี้ยงไว้หลาย <coughs> มีงัวอยู่สามโต งัวสามโต หมาสามโต แต่ว่าไก่นี่หลาย พู้นอะ โอ้ ตัวน้อยก็มี อันนี้แม่ไข่นี่ อันนี้แม่ไข่ลูกน้อยๆ หลาย ข้าวมันบ่ได้เบิดย้อนหยังนะ มันเบิดย้อนไก่เนี่ย เบิ่งทรงอะ มีห่านอยู่สองตัวไปทางใดบุล่ะ นี่คือไก่ พู้นน่ะ อยู่นำไฮ่นำนาแม่นเบิดเด้นี่ พู้นน่ะ กระจอกกระแจกหมู่นี่ แม่นเบิดเด้นี่ อันนี้หมาดำ ไอ้ดำ มึงอย่า โอเคครับ เอา ลาก่อน ลาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่ จะกลับมาพ้อกัน อันนี้ก็ต้นขนุน โอ้ หลายแนวอยู่แนวกิน บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้องเอ้ย